สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับ ในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องของการจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีนะครับ วันนี้คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะต้องจัดทำนะครับในเรื่องของแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี และประกาศเผยแพร่ให้ประชาชนทราบด้วยนะครับ โดยในเรื่องนี้นะครับในมาตรา สิบเอ็ด เนี่ยได้บัญญัติเอาไว้นะครับว่าให้หน่วยงานของรัฐจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี และประกาศเผยแพร่ในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง และของหน่วยงานของรัฐตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนดนะครับ และก็ให้ปิดประกาศโดยเปิดเผยด้วยนะครับ ณที่ปิดประกาศของหน่วยงานของรัฐนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกๆปีเนี่ยหน่วยงานของรัฐจะต้องจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีนะครับ เผยแพร่ใน หนึ่งเลยเนี่ยก็จะต้องเผยแพร่ในระบบสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง สองนะครับจะต้องเผยแพร่ณหน่วยงานของรัฐตามที่กรมบัญชีกลางเนี่ยได้กำหนดนะครับ ทีนี้ก็มีข้อยกเว้นนะครับ ข้อยกเว้นที่ไม่ต้อง จัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ วงเล็บหนึ่งเนี่ยกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน หรือเป็นพัสดุที่ใช้ในราชการลับ วงเล็บสองกรณีที่มีวงเงินในการจัดซื้อจัดจ้างตามที่กำหนดในกฎกระทรวง หรือมีความจำเป็นต้องใช้พัสดุโดยฉุกเฉิน หรือเป็นพัสดุที่จะขายทอดตลาด วงเล็บสามกรณีเป็นการจ้างที่ปรึกษาที่มีวงเงินค่าจ้างตามที่กำหนดในกฎกระทรวง หรือที่มีความจำเป็นเร่งด่วน หรือที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ สี่ กรณีเป็นวงกรณีที่เป็นงานจ้างออกแบบหรือหรือควบคุมงานก่อสร้างเนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วน หรือที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาตินะครับ ยกเว้นในสี่กรณีนี้เนี่ยไม่ไม่ต้องจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีก็ได้นะครับ สำหรับหลักเกณฑ์วิธีการและรายละเอียดในการจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างตามวรรคหนึ่งเนี่ยนะครับและการเปลี่ยนแปลงแผนเนี่ยก็ให้เป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดนะครับ